สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บริษัท ATC Traffic นะครับ เป็นบริษัทที่ผมทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับที่นี่ประมาณ1ปี6เดือนนะครับ เราจะคุยกับผู้บริหารของที่นี่นะครับว่าหลังจากที่ผมมาทำงานที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ บริษัท ATC Traffic นะคะ ก็ตอนที่อาจารย์เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้ที่เนี่ยค่ะ คือ ทุกคนเขาก็เหมือนกับพนักงานเขาก็มีคำถามว่าเอ้ยอาจารย์มาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พออาจารย์ได้เข้ามาพูดคุยได้เข้ามาอะไรคือแต่ละคนเขาก็พูดถึงปัญหากันว่าในแต่ละแผนกของแต่ละคนนะคะคือมีปัญหาอะไรกันบ้าง แล้วก็เอาปัญหานั้นนะคะมาคุยกัน แล้วก็อาจารย์ก็เริ่มที่จะวางระบบค่ะ เอาระบบมาวาง แล้วก็ เริ่ม วิเคราะห์เริ่มแก้ไขกันไปทีละขั้นทีละตอนจนแบบเราสามารถแก้ไขปัญหาในการทำงานต่างๆเนี่ยผ่านไปได้ แล้วก็การทำงานก็โฟลว์ขึ้น ปัญหาต่างๆที่เคยเจออะค่ะมันก็ถูกแก้ไขไปค่ะ
แสดงว่า เมื่อครั้งก่อนๆนี่มีปัญหามาโดยตลอด
ใช่ค่ะ คือ ด้วยความที่ว่าบริษัท ATC อะค่ะ เราเติบโตมาจากธุรกิจที่มันเป็นครอบครัวนะคะ ทีนี้พอมันเป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ย
อืม
การบริหารงานเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
อืม
แล้วพอ วันหนึ่งเนี่ยพอองค์กรมันเติบโตขึ้นนะคะ แต่ว่าระบบมันยังไม่ได้โตตาม มันก็เลยเกิดปัญหาในการทำงานขึ้นนะคะ
อืม
มันเป็นอย่างเช่นการทำงานที่มันทับซ้อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆค่ะจนกระทั่งอาจารย์เข้ามานี่แหละค่ะ
อ๋อก็แสดงว่าที่ผ่านมาก็เป็นการแก้ปัญหารายวันไปเรื่อยๆพอเกิดปุ๊บก็แก้กันไปเกิดปุ๊บก็แก้กันไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืมอืม กระบวนการนี้ผมก็เลยใช้วิธีการ ทำวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ประเมินการแก้ไขแล้วก็ประเมินว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตควรจะแก้ยังไงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตจะไม่ให้มันเกิดซ้ำเนี่ยทำได้ยังไงก็ถือว่าปัจจุบันนี้ปัญหา ลดลง
ลดลงค่ะแล้วก็ ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันก็มีค่ะแต่ว่าปัญหาเดิมๆเนี่ยมัน จะไม่ค่อยเกิดซ้ำอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็มีการวางแผนที่จะแบบว่าป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นด้วยอะค่ะ
ก็นับว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับในเรื่องของปัญหาในองค์กร อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราได้วางระบุไว้ให้ก็คือการโฟลว์งานเป็นยังไงบ้างครับ
ไอตัว flow งาน flow chart อะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่เราทำงานกันนะคะ มันก็มีลำดับขั้นตอนของมันนะคะแต่เดิมเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เขียนมันออกมา
อืม
ไม่ได้มีรูปแบบที่มันชัดเจนแบบเป็นลายลักษณ์อักษรแต่พออาจารย์มาช่วยในเรื่องของการเขียน flow chart สอนรูปแบบ มันก็เลยทำให้เรามีรูปแบบที่เราสามารถปฏิบัติตามได้ โดยที่แบบ เป็นอย่างเช่นถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะคุยกันเฉยๆว่าลำดับเอกสารมันต้องไปแบบนี้นะไปแผนกนี้นะแต่เราไม่ได้ออกมาเป็นในรูปแบบเอกสารไม่ได้ออกมาในรูปแบบเป็น
อืม
pattern ที่ให้ทุกคนสามารถดูได้
ครับ
เวลาเราหลง flow เนี่ยเราสามารถกลับมาดูได้ว่าเอ๊ะเอกสารขั้นตอนนี้มันจะต้องไปไหน
ครับ
แต่พอมันมีรูปแบบออกมาชัดเจนแบบนี้ค่ะคือทุกคนก็จะไม่หลงทิศทางและก็จะรู้ลำดับขั้นตอนว่า
อืม
ลักษณะของการทำงานเนี่ยมันต้องดำเนินไปยังไง
ครับ
ค่ะมันก็ทำให้การทำงานเนี่ยแทนที่มันจะติดขัดมัน ก็สำเร็จลุล่วงไปตาม flow อะค่ะ
ครับ อีก กิจกรรมหนึ่งนะครับที่ จะต้องทำเป็นอย่างยิ่งนะครับในระบบโรงงานอุตสาหกรรมก็คือ5สจากเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมเข้ามาเป็นครั้งแรกๆเนี่ยที่นี่กระบวนการ5สถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเอาเสียเลยพอเราเข้ามาทำแล้วเป็นยังไงบ้างครับ5สของที่นี่ครับ
จริงๆ5สอเนี่ยนะคะถ้าเกิดแบบว่าเราฟังเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เรารู้สึกเนี่ยเรานึกถึงหน่วยงานราชการ พอ 5สอปุ๊บเนี่ยหน่วยงานราชการขึ้นมาในหัวเลยแต่จริงๆแล้วพออาจารย์เอามาปรับใช้อะค่ะจริงๆ5สอสามารถใช้ได้กับทุกองค์กรทุกหน่วยงานเลย
อืม อืม
ซึ่งมันดีมากค่ะคือมันสร้างความเป็นระเบียบสร้างลักษณะนิสัย แล้วก็การจัดเก็บ เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น
อืม
หาเอกสารง่ายขึ้น
ครับ
หาแฟ้ม ถูกจัดเรียงแบบเป็นระเบียบอะค่ะเวลาเราจะหยิบจะใช้อะไรเงี้ยมันก็จะง่ายสะดวกรวดเร็วขึ้น
อืม
ค่ะ
ก็ทำให้องค์กรนี้ดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าที่นี่5สก็ก้าวไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับในอนาคตต่อไปก็จะก้าวสู่ความเป็นมาตรฐาน5ส อีกต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำก็คือระบบ QCD เป็นยังไงบ้างครับ QCD ครับ
ตัว QCD อะค่ะที่อาจารย์มาวางไว้ก็เป็น QCD ตัวโรงงานนะคะแล้วก็ QCD ในส่วนของออฟฟิศส่วน QCD ตัวโรงงานเนี่ยเราเน้นไปที่การผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานแล้วก็ ลดต้นทุนในการผลิตให้ได้มากที่สุด ค่ะแล้วก็ในส่วนที่เราทำกันนะคะแรกเริ่มเลยเรามีการประชุมกันแล้วก็มาวิเคราะห์ปัญหาเรา list ปัญหาของทุกกระบวนการผลิตทุกช่วงเลยค่ะว่าแต่ละกระบวนการผลิตเนี่ย มีปัญหาระหว่างการผลิต ปัญหาอะไรบ้างพอเรา list ปัญหากันออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็หาแนวทางป้องกันปัญหานั้นเราก็สามารถปิดได้ทุกปัญหาพอเราปิดได้ทุกปัญหาปุ๊บปัญหาที่มันเคยเกิดอะค่ะ เราก็ save เวลาการผลิตได้มากขึ้นสามารถผลิตของได้มากกว่าเดิมใช้ระยะเวลาสั้นแล้วต้นทุนในการผลิตก็ลดน้อยลงอะค่ะ
อืมแล้วก็ที่สำคัญคือส่งมอบให้กับลูกค้าได้ทันเวลาด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าจากแต่เดิมเนี่ยคือคิวในการส่งมันอาจจะ ลูกค้าอาจจะแบบว่าได้สินค้าไม่เร็วทันใจเท่าไหร่เพราะว่าเรามีคิวจัดส่งที่มันแบบค่อนข้างเยอะแล้วไม่ได้ถูกจัดระเบียบ
อืม
ไว้ดีมากอะ
แล้วก็ส่งผิดพลาดด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
แต่พอหลังจากที่อาจารย์มาวาง QCD ให้อะค่ะคือ บอกได้เลยว่า ตั้งแต่ทำ QCD มาไม่มีส่งของผิดให้ลูกค้าเลยค่ะ
อืมโอเคครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับในเรื่องของการวางระบบของการพัฒนาบุคลากรนะครับก็คือ Career Path ตัวนี้ ดีมากๆยังไงครับ
คือจากแต่ก่อนนะคะที่เรา หาบุคลากรเข้ามาทำงานนะคะปกติเราก็จะประกาศรับสมัครตามแบบคุณสมบัติทั่วๆไปคือตามจ็อบงานทั่วๆไปอะค่ะแต่พอเราเอา Career Path เข้ามาเนี่ยอาจารย์เอา Career Path เข้ามาเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าคุณสมบัติของแต่ละตำแหน่งเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีเราเซตจากฟังก์ชันการทำงานจริงความสามารถจริงหน้าที่การงานที่ปฏิบัติจริง แล้วเราก็มาทดสอบกับคนที่เราจะรับเข้ามาทำงานว่า เขามีความสามารถหรือคุณสมบัติตามที่เราระบุใน Career Path ไหม แล้วก็ในส่วนของ Career Path เนี่ยมันสามารถใช้ได้กับ พนักงานในองค์กรในการที่เขาจะสอบเลื่อนระดับหรือ เพิ่มความก้าวหน้าในอาชีพของเขาอะค่ะ
อืม ก็ถือว่าน่าจะครบองค์ประกอบทั้งหมดนะครับสำหรับ องค์กรองค์กรหนึ่งนะครับที่ทำระบบไว้ให้นะครับก็ สุดท้ายอยากจะให้พูดถึง ทีมเราหน่อยครับที่เรามาเป็นที่ปรึกษาให้รู้สึกยังไงบ้างครับ
สำหรับทีมภูต้นกล้าใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ ที่มาเป็นที่ปรึกษาให้อะค่ะก็ถือว่า ทำให้ องค์กรเนี่ยพัฒนาขึ้นไปได้เยอะมาก คือถ้าเราเทียบย้อนไปตั้งแต่วันแรกๆอะค่ะจนถึงวันนี้คือความแตกต่างมันเห็นได้อย่างชัดเจนมันมีความเป็น เขาเรียกว่า เป็นระบบมากขึ้นเป็นระเบียบมากขึ้นประสิทธิภาพในการทำงานของแต่ละแผนกเนี่ยมันสูงมากขึ้น แล้วก็ คือทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้มากกว่าเดิมอะค่ะ มันก็องค์กรมันก็ไม่เกิดปัญหาซ้ำๆ
อืม
ไม่ติดปัญหาในส่วนของบุคลากร
อืม
แล้วก็มันสามารถที่จะทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยกล้าแล้วก็มีความมั่นใจที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ
ครับผมก็ ต้องขอขอบคุณบริษัท ATC เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เรานะครับมาเป็นที่ปรึกษาให้ก็ใช้เวลา1ปี6เดือนนะครับเห็นผลพอสมควรนะครับในเรื่องของการประสบความสำเร็จในการพัฒนาองค์กรนะครับก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ